สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้มาแนะนำเมนูนะคะ เป็นเมนูช่วงเย็น วันฝนตกของเราเองเลย และทำเองทุกอย่างทำเองนะคะ ลองดูนะคะว่าติดตามดูนะคะว่าวันนี้ทำเมนูอะไร วันนี้ฝนตกก็แบบเป็นก่อไฟถ่านนะ แล้วก็จะมี ย่างลูกชิ้น ย่างพริก แล้วก็ยำปลากระป๋อง วิธีการทำก็ดูตามไปนี่เลยค่ะ ง่าย ลูกชิ้นนี่ไม่ได้ทำเองซื้อมาจากร้าน พริกก็ซื้อมาจากตลาดนัด ล้างเสร็จก็ย่างเลย ไม่ได้ทำน้ำจิ้มนะคะ เพราะว่าลูกชิ้นเราก็ไม่ชอบทานกับน้ำจิ้ม พริกก็ไม่ชอบทานกับน้ำจิ้ม บางทีอาจจะทานกับป่นหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้เป็น ยำปลากระป๋อง ก็ มีบรรยากาศแบบยามเย็นเนาะ วันฝนตก ไปไหนไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ก็อยู่บ้านอยู่แล้ว ยังไงก็ ย่างเสร็จนะคะ นี่ก็จัดจาน มีพริก คือพริกนี่ย่างไม่มากนะคะ เขากินเป็นแค่ เครื่องเคียง บ้านอื่นเราไม่รู้ว่าทำยังไง แต่เราคือไม่มีหลักสูตร ไม่มีอะไรนะคะ เขาเรียกว่า เจออะไรก็ทำ ทำ ทำ ทำไปเรื่อย ไม่สนใจว่ามันคืออะไรแบบไหน จริงๆแล้วเป็นคนที่ทำอาหารไม่เป็นไม่เก่ง แต่ ก็จัดให้สวยงามเนาะ เดี๋ยวก็น่ารับประทานเอง ตามนั้นเลยค่ะ ใกล้จะสุกแล้ว หอมกรุ่นนะ หอมกรุ่น ย่างง่ายๆนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกชิ้นนี่เขาจะสุกมาจาก ที่ขายแล้วว่าเขาจะต้มผ่านการต้มมาแล้วเนาะ แล้วก็แค่อุ่นร้อนอะไร นี่เสิร์ฟแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้ว น่าทานไหมเอ่ย ลองดูนะคะ ลองดู ถ้าถูกใจเมนูจะได้ลองไปทำเองทานที่บ้านบ้าง และก็จัดจานเป็นแตงกวานะคะ ที่อยู่ตรงกลางที่หั่นเล็กๆ เผื่ออารมณ์อยากจะกินแบบกรุบกรุบกริบ แล้วก็ นี่ปลากระป๋อง ที่เตรียมไว้ ต้นหอม พริกป่น เสร็จแล้วก็ นี่เลยค่ะส่วนน้ำปลาหรืออะไรเราก็ปรุงรสตามที่เรา ต้องการครัวไหนชอบเค็มชอบเปรี้ยวอะไรก็ ตามนั้นเลยค่ะ ใส่มะนาวใส่น้ำปลา นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ เสิร์ฟมาประมาณนี้เลย ไม่ได้อร่อย มากมายแต่ก็โอเคนะ นี่เป็นบรรยากาศที่เก็บตกมานะคะ ว่า วิธีจัดโคมไฟตอนกลางคืนหรือ มุมต่างๆของ บ้านเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเก็บตกมาให้ดูด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้ววันหน้าจะมาไลฟ์สาระให้ชมใหม่ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ก็บอกว่าเขาหวังดีกับเด็ก